นี่ นายมาได้ยังไงร้อนๆตอนนี้ใครเข้ามาตลาดนัดรถไฟกันตอนนี้ฮะไม่มีหรอกเขาเรียกกันตอนกลางคืนทั้งนั้นแหละโอ๊ยตายแล้วตายตายตาย
คือเหมือนดังแล้วก็มาสายบ่อยๆ
ใครสาย
ก็ปกติซุปตาต้องมาสายก็อยากเป็นซุปตาก็เลยมาสาย คือพูดตรงๆ
ไปรายการอื่นเนี่ย
คือพี่นุ้ยเนี่ย
ไม่เคยท้าทายขนาดนี้นะแต่รายการนี้
จะเปิดให้ดู
จะแหวกให้ดู นี่หรือคือรายการที่มีคนวิวมากมาย
ถูกต้อง
ถามกูหรือยังให้กูมานั่งหลังรถกระบะพันพาดสะท้อนเสียงอย่างเงี้ย
อันยองอ่า อ่ะแล้วทำไมทุกวันนี้ถึงไม่มีคนมาจีบ
ไม่รู้
ไม่มีจริงๆหรือว่ามีแล้วเราไม่เอา
ไม่มี
ไม่ร้องไห้
ไม่มี มาดูกันนะฮะว่าวันนี้นุ้ยต้องทำภารกิจอะไรหรือนุ้ยพี่พี่คิดว่าไงฮะพี่คิดว่าไงโอ้ยติดตามนะฮะในรายการปลอมป่ะล่ะ